แตกหรือไม่แตกครับ
นี่คือวินาทีที่จะตัดสินอนาคตของทุกๆธุรกิจ ธุรกิจไหนที่จะรอด
โคเอ็กซูชิบาร์ของเราเนี่ยเกิดมาจากที่ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบทานอาหารญี่ปุ่น ซึ่งมีประสบการณ์มากว่า 20 ปีนะครับ
ขอบอกว่าโคตรอร่อยครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่สนิทกับไม่มากพอที่จะกินจากมือจริงว่ะ
พี่วงจนงนี่เป็นไอดอลของผมครับจากครั้งแรกที่ผมดูประวัติของแกแต่พี่พัชระไม่ต้องห่วงครับเพราะผมจะต้องไปกู้เงินมาต่อยอดธุรกิจของผมครับ
โอเค
ธุรกิจไหนที่จะร่วง
สิ่งที่คุณขายคืออะไร
ความสดของอาหารค่ะ
คือความสดเนี่ยมันไม่ใช่ความแตกต่างอีกต่อไป
คำตอบทั้งหมดอยู่ใน 3 นาทีเท่านั้น
หมดเวลาครับ แตกหรือไม่แตกครับ
ธุรกิจไหนจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดธุรกิจต้องติดตาม ทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มทางช่อง เวิร์คพอยท์
กด subscribe ช่อง K SME Variety ธุรกิจฟิตไอเดียไว้เลย เพราะทำธุรกิจ SME ต้องหมั่นบริหารไอเดียให้ฟิตเสมอ